จังหวัดแพร่ขอเชิญขาปั่น ร่วมแข่งขันแรลลี่จักรยานท่องเที่ยว ปั่นสองน่องท่องเมืองสอง ในเช้าวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม 2566 ณ อุทยานลิลิตพระลอ อำเภอสอง จังหวัดแพร่ ชวนกันไปปั่นสนุก เที่ยวชุมชน ชมวิถีวัฒนธรรมและธรรมชาติ สู่เส้นทางอ่างแม่สองอันสวยงาม รวมระยะทาง 20 กิโลเมตร มาชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 10,000 บาท พร้อมโล่รางวัล ด่วน รับสมัครเข้าร่วมกิจกรรม ฟรี 200 ท่านแรก จะได้รับเสื้อสุดสวย และเหรียญที่ระลึก แล้วร่วมลุ้นรับของรางวัลอีกมากมาย สอบถามข้อมูลและสมัครได้ที่สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ โทร 054-646205 หรือ Facebook สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแพร่ รีบมาสมัครกันนะครับ